ผักเป็ดญี่ปุ่นปลูกในบ่อซีเมนต์นะคะ บ่อจระเข้เก่าค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เรามาเก็บกันนะคะ เพื่อจะไปปรุง เป็นราดหน้าแทนคะน้านะคะ เมนูนำเสนอราดหน้าจากผักเป็ดญี่ปุ่นค่ะ ใช้แทนคะน้านะคะ วันนี้บ้านสวนกิโล5ค่ะนำเสนอเมนูง่ายๆค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ เครื่องปรุงของเรามีอะไรบ้าง นี่นะคะ เครื่องปรุงมีกระเทียม หอมแดง เต้าเจี้ยว รากผักชี พริกไทยค่ะ โขลกหรือปั่นให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดให้เป็นสีน้ำตาลเข้ม ผัดให้ได้สีแบบนี้เลยนะคะ เพื่อจะเอาไปปรุงเป็นน้ำราดหน้านะคะ ในน้ำราดหน้านั้นจะปรุงรสด้วย น้ำตาลทรายแดงค่ะ น้ำตาลโอทึงนะคะ เค็มจากเต้าเจี้ยวแล้วค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่เนื้อสัตว์แครอทจากไผ่ตองนะคะ เห็ดนางฟ้าค่ะ จากบ้านสวนกิโล5ค่ะ ทำให้เหนียวข้นด้วยแป้งมันนะคะ สมัยอาม่าทำกับข้าวนะคะ สอนเราตอนเป็นเด็ก กะกะเอาค่ะ ไม่ได้ ตวงปริมาณให้เราเลยนะคะ สอนให้เรากะเอาค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเส้นราดหน้าเราจะทำอย่างไร ตัวนี้ผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ โดยที่เราเรียกกัน watercress นั่นแหละค่ะ เส้นราดหน้าเราจะใช้เครื่องปรุงตัวนี้เจียวให้หอมนะคะ และเอามาหมัก คลุกเคล้าให้เข้ากันกับเส้น แล้วใส่ซีอิ๊วลงไปหมักทิ้งไว้นะคะ จะหมักนานเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ หรือหมักแล้วผัดเลยก็ได้นะคะ ส่วนตัวผักเป็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัด ให้เขานุ่มนิดหนึ่ง แล้วก็เอามาปรุงกับน้ำแล้วก็ รับประทานได้เลยนะคะ เมนูง่ายๆค่ะ จากบ้านสวนกิโล5นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ สวัสดีค่ะ